วันนี้เราจะมารีวิวเลื่อยไฟฟ้าไร้สายที่ราคาเพียง 700 กว่าบาทกันนะคะสำหรับเลื่อยไฟฟ้าไร้สายตัวนี้จะมาพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆ ภายในจะประกอบไปด้วยเลื่อยไฟฟ้าไร้สายที่มาพร้อมกับบาร์เลื่อยที่มีความยาวถึง 6 นิ้ว ซึ่งสามารถตัดกิ่งไม้ได้ทั้งขนาดเล็กๆ ไปจนถึงขนาดกลางได้เลยทีเดียว และที่สำคัญยังแถมแบตเตอรี่ก้อนใหญ่ๆมาให้ในกล่องด้วยกันถึง 2 ก้อนเลยทีเดียว ซึ่งจะช่วยให้สามารถใช้งานเลื่อยไฟฟ้าไร้สายได้อย่างยาวนานมากๆ ไม่ต้องกังวลเรื่องชาร์จไฟอีกต่อไปสำหรับเลื่อยไฟฟ้าไร้สายรุ่นนี้ และในกล่องก็ยังมีไขควงและบล็อกแถมมาให้ใช้สำหรับถอดประกอบ หรือปรับตั้งความตึงความหย่อนของโซ่ได้อีกด้วยนะคะเลื่อยไฟฟ้าไร้สายตัวนี้เราได้ทำการสั่งซื้อและใช้งานมาแล้วระยะหนึ่ง จากการใช้งานจริง ถือว่าเลื่อยไฟฟ้าไร้สายตัวนี้ใช้งานได้ดีมากๆเลยทีเดียวค่ะ มอเตอร์ของเลื่อยตัวนี้มีความแรงมากๆ หลังจากที่ได้เลื่อยไฟฟ้าไร้สายตัวนี้มาทำให้การตัดแต่งกิ่งไม้ในบริเวณสวนง่ายและรวดเร็ว เบาแรงไปได้เยอะมากๆเลย แถมใช้งานง่ายมากๆ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็สามารถใช้งานเลื่อยไฟฟ้าไร้สายตัวนี้ได้ค่ะ ถ้ากิ่งไม้หรือต้นไม้ในบริเวณบ้านของเพื่อนๆกำลังรก หรือเพื่อนๆจะซื้อไปฝากคุณพ่อคุณแม่ที่บ้าน ก็สามารถกดสั่งซื้อได้ที่ตะกร้าด้านล่างเลยนะคะ